สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลหวยหุ้นนะครับผมฮานอยรวมครับผม ของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการปล่อยต่องวดของช่องเลขนาคราชนะครับผม นะครับ ก่อนที่ไปดูผลสรุปและปล่อยต่องวดกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม และแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราชครับผม ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขานะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม นะครับ สูตรแรกนะครับผม สูตรแรกใช้งานมาแล้ววันนี้ครบวันที่หกนะครับ เป็นวันที่หก นะครับ ส่วนสูตรสองนะครับ เป็นวันครบวันที่สิบห้านะครับ มาดูผลกันเลยนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ผลที่ออก หกสองศูนย์สองแปด นะครับ หกสองศูนย์สองแปด เรามาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับ นะครับ เข้ารูดแปดนะครับ เข้ารูดแปด อันเดียวนะครับ หนึ่งเด้ง ดูฮานอยกาชาดครับผม ฮานอยกาชาดผลที่ออก หนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่ง ครับผม หนึ่งเก้าห้าศูนย์หนึ่ง เข้ารูดห้าบนครับผม เข้ารูดหนึ่งล่างครับ สองเด้งนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผม ฮานอยพิเศษผลที่ออก ศูนย์สี่หก แปดสี่ ครับ เข้ารูดหกบนครับ เข้ารูดสี่บนครับ เข้าตัวเจาะสี่หกบนครับ เข้ารูดแปดล่างครับ เข้ารูดสี่ล่างครับ เข้าตัวเจาะแปดสี่ ล่างครับผม ดีใจด้วยนะครับผมฮานอยพิเศษฟาดเด้งๆไปหกเด้งนะครับผม ตัวเจาะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับผม ดูต่อครับผมฮานอยปกติผลที่ออกนะครับผม หกห้าหนึ่งสี่สองนะครับผม หกห้าหนึ่งสี่สองหลักร้อยนะครับผมเข้าหก หลักสิบนะครับ เข้ารูดห้านะครับ บน นะครับ หลักหน่วยนะครับผมเข้ารูดหนึ่งนะครับ เข้าสามตัวแตกนะครับหกห้าหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าตัวเจาะนะครับผมบนห้าหนึ่งครับผม ส่วนล่างครับผมเข้ารูดสี่ครับ นะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเด้งนะครับผม ได้หกเด้งนะครับดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม มาดูฮานอย วี ไอ พี ครับผม ฮานอย วี ไอ พี ผลที่ออกห้าแปดห้าแปดหนึ่งครับ นะครับผม เข้ารูดแปดบนครับ เข้ารูดห้า ล่างครับและเข้ารูดห้าบนครับผม เข้ารูด เข้าตัวเจาะครับผมเข้าตัวเจาะแปดห้านะครับบน เข้ารูดแปดล่างครับ เข้ารูดหนึ่งล่างครับ เข้าตัวเจาะนะครับผมแปดหนึ่งครับผม นะครับ ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเด้งนะครับผม นะครับ วันนี้แตกทั้งสามตัวนะครับผมแล้วก็ เข้าตัวเจาะบนล่างฮานอยพิเศษและฮานอยปกตินะครับในสูตรหนึ่งนะครับผม นะครับสูตรหนึ่งนะครับมาดูครับได้กี่เด้งนะครับหนึ่งสาม เก้า สิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดเด้งนะครับ ยี่สิบเอ็ดเด้งในห้าฮานอยนะครับผมดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม มาดูสูตรสองครับสูตรสองนะครับผมเลขนาคราชวางรูดไว้นะครับหกกับเจ็ดนะครับผม เข้ารูดหกไหม เข้ารูดหกนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมเข้าตัวเจาะ สี่หกครับผมบนนะครับผม ครับ ส่วนรูดเจ็ดวันนี้ไม่มานะครับผมวันนี้ไม่มา ก็ยังเข้าตัวรูดเป็นหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าตัวเจาะ หกสี่เป็นหนึ่งครั้งเป็นสองเด้งนะครับ นะครับ ก็ยังคงเข้าอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะครับ มาดูต่อครับผมเลขคลาดให้อะไรไว้นะครับของวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับสูตรหนึ่งใช้งานวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับ ย้อนไปดูนะครับนี่เป็นวันที่หกนะครับ นี่เป็นวันที่เจ็ดนะครับ สูตรสองใช้งานวันที่สิบหกนะครับ เป็น วันที่สิบหก นะครับรูปบนล่างเลขนาคราชวางไว้สี่สองนะครับผม ตัววินครับผมตัววินหรือตัวประกบนะครับผม หกห้าหนึ่งแปดครับผม เมื่อนำมาวินมาประกบกันแล้วได้คู่เจาะดังนี้ครับผม สี่สอง สี่หก สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าแปด หนึ่งแปดครับ สองหก สองห้า สองหนึ่ง สองแปด หกห้า หกหนึ่ง หกแปดครับผม นะครับ สูตรหนึ่งก็มีดังนี้นะครับผม มาดูสูตรสองครับผมสูตรสองใช้งาน วันนี้เป็นวันที่สิบหกนะครับผม นะครับเลขคลาดวางรูดไว้นะครับบนล่างเก้ากับศูนย์นะครับ ตัวเจาะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ เก้าสี่แล้วก็เก้าแปดนะครับ ทีนี้ ศูนย์แปดนะครับ มาดูศูนย์ครับรูดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปดครับ เช่นเคยครับผมนำตัวเลขนะครับ ข้างบนนี้นะครับผม นะครับ นำไปเปรียบเทียบนะครับกับอาจารย์ ท่านอื่นสำนักอื่นได้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็สูตรสองก็นำสองตัวนี้นะครับเก้ากับศูนย์นะครับผมไปเช็คดู นะครับว่า โอกาสที่จะมา มากน้อยขนาดไหนนะครับขนาดใดนะครับผม เมื่อนำไปเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นแล้วนะครับ เพราะเลขนาคราชอยากให้ทุกท่านนะครับมีความมั่นใจนะครับมั่นใจในตัวเลขของเลขนาคราช ที่วางไว้นะครับ คำว่ามั่นใจในที่นี้ไม่ใช่ดูของเลขราชฝ่ายเดียวครับผมไปเช็คกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นด้วยครับคำว่ามั่นใจนะ แต่สำหรับเลขราชนะครับผม คัดสรรมาให้แล้วนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม นะครับ สำหรับ ฮานอยรวมนะครับผมของวันที่แปดก็มีเท่านี้นะครับผมท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวย รวยรวยกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ